Rainbow Six operators are facing off against an evolving and deadly threat.
ใช่สวยจัดนะ ครับผม แล้ว ก็
You'll no doubt have noticed that the alien parasite has spread to new areas.
ตอนนี้เขาบอกว่า มีเรื่อง ของ Alien Parasite นะครับที่กำลัง
It's time to suit up and step into the containment zone.
เติบโตอยู่ฮะ ต้องระวังดีๆฮะ ในโซน
Here's a deeper look at Rainbow Six Extraction.
ที่เขากักกันเอาไว้ฮะในเกม Rainbow Six Extraction ครับผมมาดูกันดีกว่า
ไปดูกันครับ
I used to feel so much
เฮ้ยฮิมานะมาด้วยเหรอ
staring into the heavens until a piece of it fell.
ฮะ มันตกมาอย่างนี้เลยเหรอ
And the nightmare began.
หลังจากฝันร้ายเริ่มขึ้น แอชว่ะ
We thought it could be contained, but it evolved.
แต่มัน วิวัฒนาการเหรอ
So we did too.
One of our own is MIA.
เผา ว่ะ
I need an extraction team, now.
ต้องการทีมอุ้ยใส่สีเหลืองกันหมดเลยเว้ย เดี๋ยวนี้มิล่านะนี่มิล่านะใช่ปะนั่นมิล่าแหละ
If there's a way to stop them, you will find it.
เฮ้ยโนแมด
But I know
ใครโดนอ่ะ
you will find me
ใครโดนจับอยู่ฮิบานะเหรอ
first.
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
The plan. Nomad, secure our exit. I'll take out the nests.
อ๋อเราต้องไปช่วยฮิมานะครับ ได้ยินสัญญาณเธอแล้วครับกำลังไป เฮ้ย
We are already out of the nests.
มันมาแล้วอะไรอ่ะ อันนี้ไลออนใช่ไหมไลออนอีล่าโนแมดครับ เฮ้ยเฮ้ย
Stand back!
เฮ้ย ใช้เทมได้ด้วยเหรอเฮ้ยของจริง เฮ้ย อย่างเท่ เฮ้ยตัวอะไรตัวระเบิดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเอแจบใส่ด้วยเหรอ เฮ้ยของจริง
Let's move out.
อันนี้ของจริงยิงเอแจบใส่นี่ของจริง เฮ้ยเล่นโดนเหรอทวิตเหรอครับ เฮ้ยช็อกโดนด้วยเนี่ย
Clock's ticking.
ฉันเจอเธอแล้ว ฮิมนะ <coughs> โอ้เสียงแหบเลย เฮ้ยอะไรอ่ะมันตาม อ๋อคือ quest เนี่ย extraction ครับต้องช่วยเหลือออกจากเฮ้ยอะไรอ่ะ บอสเหรอครับเฮ้ยบอสมียิงพลาสมาด้วย ศัตรูมา เต็มเลยใครอ่ะอ๋อโนแมดใช่ไหม เฮ้ยมีวางเคมอเฮ้ยเคมอไฟฟ้า โอ้อะไรวะเนี่ย
An Apex!
เอแพกว่ะ บอสป่ะผมว่าน่าจะเป็นบอสแน่เลย เฮ้ย ฮิล่าระวังอันนี้ตัวระเบิดแน่เลย ฉันยิงไม่ได้อ่ะ
Not so fast.
เออโอ้โหยิงไอ้แจบใส่เลย ระเบิดอะไรอ่ะ เอา
Nomad, blow the door.
โนแมดทำลายประตูซะ คุ้มกันด้วย What
Hey,
อ๋อด็อก เมื่อกี้ด็อกนี่นะ
<laughs> Yeah. Too bad you missed all the fireworks.
ที่ซานฟรานแหละฮะเกิดเหตุการณ์เกิด <coughs> โอ้โห Rainbow Six ครับ Extraction ครับผม September 16 ครับ โอ้โห น่าเล่นจัดๆเลยครับผม น่าสนใจนะ
Now, I know you must have a ton of questions after seeing that trailer, and we have
ครับผมและอย่างที่ได้เห็น trailer ไปนะครับผมสำหรับทางฝั่งของ Rainbow Six Extraction นะฮะ
ว้าว
น่าจะมีคำถามกันเยอะทีเดียวครับผม ในเรื่องของแน่นอนนะทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay ด้วยนะฮะที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เขาเป็น game lead ครับผมที่จะมาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ให้ฮะจะพยายามช่วยแปลอย่างเต็มความสามารถครับผม
ครับผม
With me today in Montreal,
เนี่ยที่มอนทรีออลฮะ
อ่าฮะ
บรูโน่ฮะ Technical Leader Director ฮะแล้วคุณอลิเซียฮะฟอร์เทีย
ที่ผมไม่ต้องแปลแล้วเนาะนั่งดูไปเลย
ถ้าเราไปดู Go to
Extraction is a 1 to 3 player co-op
เป็นเกม
1-3 player
คนนะฮะที่สามารถเล่นด้วยกันได้
Be some of your favorite Rainbow Six operators.
แล้วก็จะมีโอเปอเรเตอร์ของทาง Rainbow Six ที่หลายๆท่านชื่นชอบกันนะฮะ
You're not fighting against
แต่เขาจะไม่ได้มาสู้กันเองฮะคราวนี้เขาจะมาร่วมกันฮะเพื่อจะสู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนฮะอย่างเอเลี่ยนที่กำลังวิวัฒนาการกันอยู่นั่นเองครับ
สเลดเหรอ
นี่ฮะใครๆที่ได้เล่น Siege มาอาจจะคุ้นเคยกันบ้างครับผมกับโอเปอเรเตอร์เหล่านี้ฮะ
อ๋อโดรน
เรื่องของ ability ต่างๆที่
เคมอ
unlock ได้
โอ้ gadget โคตรเยอะ
ใหม่ที่จะ
อะไรวะน่า
ด้วยครับผมที่ถูกดีไซน์มาเพื่อการรับมือกับ
gadget เยอะมาก
โดยเฉพาะฮะ
ไม่คิดว่า gadget เยอะขนาดนี้เนี่ย
รู้สึกแบบเอ๊ะมันคุ้นๆหน้าคุ้นตาแต่เกิดอะไรขึ้นกับฮาบาน่าครับผม
ฮิบานะโดนจับครับ
เฮบาน่าโดน capture ไปนะครับ
ใช่ฮะเนี่ยระหว่างที่อยู่กับใน Incursion นะ MIA ฮะหรือ Missing in Action นั่นเองพวกเขาต้องการที่เข้าไปช่วยเหลือฮะตัวของฮิบาน่าและเอามาอย่าง
สรุปนางชื่อฮิบานะเหรอฮิบานะเหรอครับผมเพิ่งรู้นึกเรียกฮิบานะบ้างนะ
ตอนที่เข้าไปในโซนที่ติดเชื้อนะฮะก็คือถือว่าอยู่ในความเสี่ยงที่จะสูญเสียทุกอย่างที่สะสมมานะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังทุกฝีก้าว
สูญเสียทุกอย่างที่สะสมมาเหรอ
คิดให้ดีฮะระหว่างความเสี่ยงฮะที่จะได้มาและเสียไปฮะจะคุ้มค่าแค่ไหนแต่ละภารกิจจะเข้าไปทำ
แปลว่าแต่ละ quest เราสามารถเล่น
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเอเลี่ยนบ้างนะครับ
ดูเอเลี่ยนบ้างดีกว่า มีเอเลี่ยนอะไรบ้าง
อาคีนนะฮะ
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งชื่อเอเปกด้วยนะ
เขา evolve มาหรือวิวัฒนาการมาเมื่อมันไม่กี่ปีที่แล้วที่นิวเม็กซิโกฮะแล้วก็เนี่ยมีปรสิตที่ถูก
โอ
กระจายตัว้กันนะฮะ
มีที่นิวยอร์กด้วย
รอบตัวของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวของนิวยอร์ก
ซานฟรานเมื่อกี้เป็นซานฟรานนะครับใน trailer
เท่าที่รู้มามีแค่ตรงนี้ก่อนครับผม ซึ่งตัวของเอเลี่ยนเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ในขั้นตอนที่จะวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆฮะตั้งแต่ขั้นตอนการฟักตัวกันเลยทีเดียว
อ๋อคือมันยังพัฒนาการไปเรื่อย
เราจะค่อยๆ
แต่ไอตัว Apex มันเป็นบอสเหรอมันตายได้
เกมแล้วก็
มันตายได้ง่ายจังวะ
พื้นที่เหล่านั้น
But it didn't look too happy about the operators disturbing their
นะแต่แน่นอนว่าเหล่าเอเลี่ยนนี่ดูไม่ค่อย happy อยู่แล้วฮะที่
ไม่ค่อยพอใจ
ไม่ค่อย happy ฮะที่โดนเหล่าโอเปอเรเตอร์เข้ามารุกรานในพื้นที่ของพวกเขา
ครับ
มีเป็น map เหรอ
หลังจากที่เอเลี่ยนเขารู้ว่ามีเหล่าโอเปอเรเตอร์มาที่พื้นที่ของเขานะครับ
ฮะ
เขาก็จะเริ่มกระจายทั่วแผนที่
เฮ้ย
เนี่ยตัว Spiker ตัว Breacher นะฮะ
Breacher
แล้วก็ Tormentor ที่สามารถแปลงร่างได้และแน่นอนฮะตัวหัวหน้าเขาที่
เออ Apex ตายง่ายมากครับ ยอมรับเลย
ที่มีหลายสปีชีส์มาก
ตายง่ายมากเลยครับน่าทำอะไรตายแล้ว
แปลงร่างกันไปได้ครับผม
Thank you both so much for joining me. I'm really excited to dig into more of the details.
น่าสนใจนะ ผมว่าเกมน่าสนใจมากครับ
แน่นอนว่าเดี๋ยวเรา
เฮ้ย cross play ได้ด้วยนะ
cross play ด้วยนะฮะ ซึ่ง Extraction
สามารถเล่นกับคนอื่นเล่นกับแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วยฮะ
ชื่นชอบการเล่นเกมอย่าง Rainbow Six มาเล่นด้วยกันได้ฮะ
ว้าว น่าสนใจนะ
และแน่นอนว่ามี Exclusive Unlock ให้กับทุกๆท่านในหลาย ๆ เกมด้วยฮะ
อ๋อ Exclusive Unlock นะครับ
ไหนๆก็มาถึงแล้วมาดูกันเลยดีกว่าฮะ
เฮ้ย gameplay footage ว่ะ
Rainbow Six Extraction ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้ แท้งเหรอ เฮ้ย มีแท้งด้วยเหรอ
Welcome to Rainbow Six Extraction.
นี่รับสู่ Rainbow Six Extraction ครับ
The new tactical co-op shooter game where Rainbow Six operators are dropped into alien territory.
New Tactical Co-op Shooter จาก Rainbow Six Operator ที่มาสู้กับเอเลี่ยนครับโอ้ยอะไรวะน่ะ
In today's walkthrough,
วันนี้เราจะมาลุย mission กัน Investigate
at the Orpheus Research Center in Alaska.
ที่阿拉斯ก้าครับ
HQ will provide additional instructions.
Footage Capture from 3 player อ่านไม่ทัน
New data on the parasite's underground network.
ไม่เป็นแอสสั่งเหรอ
Keeps evolving, adapting. Plant auto trackers on dormant nests.
โอ้ยภาพสวยนะ
Or we'll lose the trackers.
ภาพสวยนะ
As a squad of three,
มี 3 คนครับ อีล่า อาริบาย แล้วก็สเลดครับ
Operator abilities to complete objectives,
โดยต้องใช้ ability ของแต่ละคนเพื่อผ่านภารกิจนี้ไปนะครับ เฮ้ยโยนโดรนก่อนว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวแรกครับ
That's a grunt.
Grunt.
Easy for a nest to incubate and bring to life, not so easy to eliminate in large numbers.
ไม่ได้จัดการแบบ easy easy
Nice and quiet.
เฮ้ย ต้องย่อด้วยเหรอ
The enemy reacts to intrusions in their ecosystem, including operators.
เฮ้ยมี stealth ด้วย เมื่อกี้มีปัก
So stealth
เมื่อกี้มีปักว่าปืนเก็บใส่เก็บเสียงด้วยนะ อ๋อ
Visual on nest. Place auto trackers for our React scientists.
อะไรอ่ะ วางระเบิด
Auto tracker activated.
ติดตั้งที่ nest ครับ อ๋อ extract ไว้เหรอ อู้มันตายแล้วมันเหมือนแบบ
Parasite generates sprawl, a substance that connects the whole ecosystem.
Sprawl. อ่าฮะ
Alert an Archaean, and a nearby nest wakes up too.
ทำให้ slow อ๋อมันน่าจะ slow แหละ
Sprawl, but operators
ต้องยิงนะครับเพื่อให้เดินได้ไวขึ้น
The squad can use their React Light to see bioluminescent properties on Archaeans and in the environment.
React Light. อ๋อมองจุดอ่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไง stealth ด้วยเอ้ย stealth kill
Contrast helps to better identify targets.
เฮ้ยมองทะลุเลยเหรอเฮ้ยทะลุอย่างนี้เลยเหรอไฟฉายมองทะลุครับเฮ้ย
Nest mapping complete. A scientist
มันเป็นการ track nest ครับหรือว่ารังของมันนั่นเอง
Identifying Archaean variants helps the team determine the best approach to take them out.
เฮ้ยมีระเบิดโซน่าด้วยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
Spotted a
Rooter.
It can immobilize anyone in front of it, so Sledge will swing around back.
เฮ้ย Sledge อะแค่นี้เหรอ <laughs> อ้อมมาหลัง
Before the swarm appears, don't push your luck.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอตัวระเบิดแน่เลย อ๋อ มันเป็นรังมันครับ ไข่ไข่ประมาณไข่อ่ะ เป็นไข่ตัวพวกมัน นี่คือตัวแรกนะครับ กีกี้กีกี้ผมวิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ย ลงลิฟต์ครับ
That was close. Here, the team can regroup and resupply.
เกือบไปแล้วนะ เราต้องมา regroup resupply
Airlock doors will open onto the next subzone, which will be tougher than the first.
Airlock จะเปิดแล้วไปที่จุดต่อ ไป
We need tissue samples from those Archies, and we need them gone.
อันนี้ Alibi นะครับ รู้สึกว่าปืนจะเป็นปืนเดิมเลยนะตัวอีกตัวครับ Breacher ครับยิงแล้วระเบิด ปืนจะเป็นปืนของตัวเองเลยนะครับ ว้าว เฮ้ย บูม โอเค บูม <laughs> ยิงให้พัง
React Blade.
React Blade อ๋อ แต่ถ้าไม่ยิงก็ไม่ระเบิด เอ้าระเบิด
One down. We're not done yet.
แต่ยังไม่จบนะ สแกนอีกแล้วว่ะ นั่นไง target
Don't put it to death just yet.
Spike Tier 2
Get that sample.
We've located a spiker.
เราเจอ Spiker แล้ว
It can fire armor-piercing projectiles.
นี่คืออะไร Prism
Alibi deploys a prisma hologram.
อ๋อหลอกเหรอตัวปลอม เฮ้ย ตัวปลอมว่ะ ถ้ามันไปตีตัวปลอมเหรอ อ๋อ Alibi เป็นอย่างนี้เนี่ย
The squad can use React Tech to go further in incursions. The more intel they collect, the more tech they'll have at their disposal to fight off this threat.
Gadget Alibi ครับเอาไว้หลอกล่อศัตรูครับ
It's all about teamwork to outsmart the enemy.
Barricade that spot.
Barricade มี barricade ด้วย เฮ้ย reinforce
Creating a choke point is a good idea to increase the Arc Mine's efficiency.
reinforce ก็ได้ใช้นะครับ อ๋อ ปิดไว้ไม่ให้มันเข้าไง
Eyes on hostile!
วิ่งมา Claymore อ่ะไม่ใช่ Claymore เป็นอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโคตรเท่เลยระเบิดเหรอเป็นระเบิดเป็นเหมือนระเบิดเป็นระเบิดแบบยิงไฟฟ้าครับ
Keep hunting.
That's the React threat sensor.
มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
Smasher incoming.
Smasher โอ้ยเนี่ยที่ผมตัวใหญ่ tier 3ครับอุ้ยอู้อ๋อนั่นไงจุดอ่อนปะนี่ไงจุดอ่อนอยู่ข้างหลัง
Wow, that did it.
ว้าวสุดยอดหน่อเจอไหมครับ
For the Archies to follow.
นี่คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
Another
มันตายง่ายจังวะ
completed. The squad can either exfil at the extraction point to bring home the latest intel or move to the next airlock.
โอเคเข้าไป
The third subzone will
อ๋อมันจะเป็นไฟฉายทุกคนจะมีไฟฉายของนี่ หมดนะ
A true test of both tactical team strategy and operator reflexes.
ว้าว
Some Archeans are responding to an elite as if they're communicating. No way we'd let them mobilize against us. Hunt them down until the elite comes out of hiding.
อ๋อมีคนอยู่คุ้มกันทั้งหมดด้วยเหรอ Lurker ครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยล่องหนเลยเหรอ What the hell ฉันโดนโจมตี Oh my god มีล่องหนด้วยเหรอ อ๋อ มันเหมือนจะยิงเพื่อให้ศัตรูล่องหนครับ Oh my god เรียบร้อย
The elite will show up any second.
อะไรอ่ะ Terminator ป่ะเมื่อกี้ อ๋อ มันลงใต้ดินได้เหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ โดนแล้วแบบ อ๋อ ดาวด้วยครับ อันนี้คือดาว อ๋อ ดาวแล้วสามารถเล็งได้ อ้าว อ๋อ ถ้าเกิดโดนฆ่าตาย ก็จะ
An operator is now MIA.
เป็นกำลังเป็น MIA
I don't know if you can hear this, but we're mounting a
ฉันไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า แต่ว่า
Hang tight.
อ๋อ เหมือนแบบไม่ตายนะครับ แต่ว่าเหมือนติดเชื้อครับ อ๋อเหมือนติดเชื้อแล้วต้องช่วยออกไปปะเฮ้ยแค่พี่เต๋าอ่ะ เฮ้ย <coughs> ท่านหลอด
You heard it. A rescue mission is underway. React still needs you.
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ เล่นได้หลายรูปแบบ
Operators, it's time to unite and stand together against this emerging threat.
นะครับผม น่าสนใจนะครับ
ครับผมอย่างที่เห็นกันไปนะฮะก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะที่จะ
คือ
ต่อสู้กับเรา
ดูแล้วคือรู้เลยว่ามันเป็นเกมที่ต้องร่วมมือกันพอสมควรเลยอะ
ก็
If you think fighting aliens is tough,
ครับผม ขอบคุณนะฮะ
try learning guitar.
ครับผมก็มีอัปเดตล่าสุดมานะครับผมก็จากทางทีมงานเขาแจ้งมาว่านะฮะทาง Rainbow Six Extraction นะสามารถที่จะรองรับเมนูแล้วก็ซับไตเติลภาษาไทยทั้งหมด
เฮ้ยภาษาไทยด้วยเหรอ
ขอบคุณมากมาก
เจ๋งเลย
ตื่นเต้นพอสมควรนะผมก็
อันนี้เจ๋งครับตบมือให้ตบมือให้
Extraction
รองรับภาษาไทยด้วย อันนี้ดี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะรองรับตัวของเมนูแล้วก็ซับไตเติลภาษาไทยนะฮะ
ปรบมือเลย
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้แฟนๆชาวไทยสามารถที่จะ
แล้ว
หลังจากเอาไปเล่นก็เข้าไปปรับได้เลยฮะ